สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC ครับ FC แฟนคลับสาวน้อยเพชรแพง FC แฟนคลับน้องอุ๋งอิ๋งครับ คลิปนี้ สิมา บอกข่าวเราแจ้ง เป็นหยังคือต้องบอก ที่จริงพี่น้องไปเบิ่งคลิปหลักก็ได้ แต่ <laughs> โอ้ย โอ้ย เราสิฟ้าวไปหยัง <laughs> บอสโจครับ ไลฟ์สดขึ้นมา มื้อนี้เป็นคลิปที่สองจากทางช่องหลักครับ ได้ล่ะ ถามมากันคัก มาฟังกันสดๆ เพลงใหม่อุ๋งอิ๋งแบบใด อะไรยังไง ครับ พี่น้องรู้จักบ่ก็แบบว่า คือไอ้ยาหยอดตาน่ะ บ่ต้องหยอดหลายไหม บาดสิลงไลฟ์บัดว่าจั่งซี้เดะ เพิ่นว่าจั่งซี้เดะ เอาส่ำนี้ล่ะ ของดีมีน้อย <laughs> โอ้ย ผมยังหัวอยู่นี่เอา ได้ล่ะ <laughs> เดี๋ยวผมเปิดให้พี่น้องฟัง ม่วนอีหลีครับ ม่วนอีหลี เลาผัดแอบขึ้นมา ดนตรีขึ้น ตอนเต้ย ตอนเกิน ตอนเกิน บ่แม่นตอนเต้ย ตอนเกิน มีช่วงหนึ่งคล้ายๆหอบฝันมาหลังฮ้าน ถ้าเบิ่งเพิ่นสิไปเกลาออกบ่ ถ้าเบิ่งนะครับ เนี่ยกำลังสิฟ้อนใส่ใกล้เพลงอุ๋งอิ๋งครับ ของดีมีน้อย บ่เว้าหลายเจ็บคอว่าซั่น โอ้ย บอกว่าผมยังหัวอยู่ เดี๋ยวผมสิเปิดให้ฟัง บ่ต้องไปยกตัวอย่างคลิปเลาดอกเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยว เดี๋ยวผมสิเปิดให้ฟังคือกัน เปิดให้ฟังเอาคือกันเนี่ย เบิ่ง เอาเบิ่ง เดี๋ยวเด้อ
คุยกันจักหน่อยครับก่อนสิเดินทาง
<laughs> คือมื้อนี้นะครับ เรากะเดินทางมากรุงเทพฯล่ะนะครับ กำลังตามมา เพราะว่าหยังกะเพราะว่า มื้ออื่นเช้า ถ่ายรายการนะครับ ก็มาดีครับ นี่ ที่จริงมื้อนี้วันที่19นี่นะครับ สิถ่ายรายการ นักร้องข้างกำแพง แต่ว่าก็ย้านมันเหงา ย้านมันเมื่อย เมื่อยสะสมนะ จากการลงเวทีสอดแจ้งมา ก็เลย เอา เลื่อนเพิ่นไป บาดนี้วันที่20มื้ออื่น ช่วงเช้านะครับ ถ่ายรายการก็มาดีครับ เป็นรายการตลกนะครับ รายการตลกดังเลยล่ะครับเนาะพี่น้อง สำหรับผู้ใดบ่ฮู้ คือมันเป็นรายการที่ ใส่สมอง ตรงกับคาแรคเตอร์เลย ถ้าเบิ่งผมว่าฮากระจาย สำหรับรายการนี้ แต่ว่าสาระสำคัญของคลิปนี้ มาฟัง มาฟังครับหมากะเห่า
เห็นอยู่ครับ TikTok เอาไปเล่นหลายๆครับ มืออ่อนๆฟอนหวานๆ ฮีฮีฮี เอ้ย
ปวด
ฮีเออเออ
ฟัง
ฮีฮี ฮีฮี เฮึบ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 
<laughs>
อันนี้บอสเดเพลงเสียงอุ้งยิงเลยเลย เสียงคู่เพลงครับครูบิ๊ก
เออ
เฮ้ยเฮ้ย
เออ
เจ้าเจ้าพี่น้องเจ้า เฮ้ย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 
พี่น้องก็ไปเบิ่งคลิปเด้อโอ้โห เพลงม่วนแต่มันเป็นแต่อย่างหัวบอสโจอ่ะ
บ่ได้บ่ได้พอแล้วเอาสำนั้นละ พอแค่นั้นละไปพอกันไหมมือนะเดินทางพอกันอยู่หมอชิด2ครับวันที่20 21พอที่ลาดกระบังลมเก้าครับ23เจอกันที่ CK ปวกแดงอย่าลืมขอบคุณปิดครับ260 บาทครับซื้อบัตรเหมาไปเลยครับแล้วก็หรือซื้อมือต่อมือ99 บาทแค่นั้น
ของดีมีหน่อยแล้ววะ บ่เว้าหลายเจ็บคอได้หัวเอา โอ้ย หัวเราะจนน้ำตาไหลอ่ะเอา เออ <laughs> กำลังสิฟ้อนใกล้ๆเพลง ของดีมีหน่อยบ่เว้าหลายเจ็บคอว่าซั่นโอ้ยคนนายนะครับ เข้าไปฟังพี่น้อง <laughs> โอ้ย ตัวกันคักเอ้าเดี๋ยวบ่แม่นตัวกันคักดอกมันเขาเอิ้นว่า <laughs> ซะมาเอิ้นเจ้าพ่อคอนเทนต์มาเบิ่งเดี๋ยวผมสิเปิดให้ฟังช่วงดนตรีขึ้นต้นดนตรีขึ้นต้น เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อ นี่เดี๋ยว นี่
พย จะถ่าย MV เพลงอุ๋งอิ๋งแล้วก็ MV เพลงสิเป็นให้ได้ไอดอลของ เอกน้อยครับ ใส่เสียงวันที่ เก้าครับ
ใส่เสียงเพลงนี้วันที่29หลังจากทัวร์กทมลงมารอบนี้ทัวร์กทมเสร็จวันที่23ครับ เอ้ย22บ่แม่นบ่วะ20 21 22 22 23เดินทาง29ใส่เสียงนี่ ฟัง
ถ่าย MV ต้นเดือนครับ หลังจากต้นเดือนปุ๊บ แล้วก็ MV ถ่ายต้นเดือนว่าทีมงานถ่าย MV วางต้นเดือนแค่นั้นครับต้นเดือนพย จะถ่าย MV เพลงอุ๋งอิ๋งแล้วก็ MV เพลงสิเป็นให้ได้ไอดอลของ
โซเฟีย
น้องโซเฟียครับ
นี่น้องโซเฟีย นี่
มันมีเกินก่อนครับ
นี่เกิน คือบ่นะครับ ผมว่าดีอย่างหนึ่ง พี่น้องอาจจะคิดไปในสองแง่ คือบางคนบอกว่า มันคือเพลงหอบฝันมาหลังฮ้าน แต่ผมคิดอีกแง่หนึ่งอันนั้นก็บ่ผิดนะมันคือความคิดนะครับ แต่ผมก็คิดอีกแง่หนึ่งคือกัน ผมก็คิดว่าเพลงหอบฝันมาหลังฮ้าน นั่นคือเพลงแจ้งเกิดน้องอุ๋งอิ๋ง นั่นคือเพลงที่เฮ็ดให้ยอดวิวหลายที่สุดของช่องสาวน้อยเพชรบ้านแพง และเป็นเพลงเพลงแรก ซิงเกิลแรกในชีวิตของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับ นี่คือแง่มุมของผมครับ ฟังไหม
มันมีเกินก่อนครับ
เนี่ย เห็นไหม ปวดตบมือได้นี่ นี่คือตบมือแทดแทดแทด เพลงอะม่วน แต่ว่าถ้าหมู่เจ้าเบิ่งบอสโจอะ มันเป็นตาอยากหัว จักบ่ <laughs> โอ้ยได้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 เอาฟังยาวฟังยาวเอา
รีบไปยังไงก่อนให้เขามองเตยรถ
ตบมือปรบมือ ฟอนฟอน
แชร์ครับนี่ต้องแชร์ครับ TikTok เข้าไปเล่น
นี่ เนี่ย ผมสิบอกวิธีการเล่นนะครับ TikTok นั่นก็คือพี่น้อง ตรงแผ่นเสียง พี่น้องตรงกดตรงแผ่นเสียงนะครับ มันจะมีวิธีอยู่ไม่บ่แม่นว่า บ่แม่นเฮาตัดจากข้างนอก แล้วเอาบ่แม่นว่าเฮาไม่ใช่ว่าเราทำเป็นคลิปเสร็จแล้วค่อยไปลงนะครับ กดตรงแผ่นเสียงเพราะว่าบางคนบ่ฮู้เด้ หลายคนเลยนะครับ เพิ่งโหลดมา ก็เพราะน้องอุ๋งอิ๋ง เล่นเป็นก็เพราะน้องอุ๋งอิ๋ง เพราะตามไปเบิ่งตอนที่น้องอุ๋งอิ๋ง ไลฟ์ รีวิวกาแฟ แม่นบ่แม่นเด้เพราะผมก็อ่านคอมเมนต์นะครับ แต่ว่า มันมีหม่องเล่นคืออยู่มุมล่างขวาของคลิปมันจะเป็นรูปแผ่นเสียง กดเข้าไปฟึก นะครับ เดี๋ยวเขาก็จะบอกว่าใช้เสียงนี้กดปุ่มแดงๆเขาก็เอาคลิปอีหยังใส่ต่างแล้วก็ปรับได้นั่นคือวิธีการเล่นที่ถูกต้อง นะครับ โอเค คลิปนี้ฝากไว้คือกันครับ <laughs> ฝากคือบอสโจกลุ่ม 30,260 บาทครับ 20 21 22 นะฮะ ถ้าเป็นรายวันมื้อละ99 บาท สาวน้อยเป็นแฟนเพจคือเก่า คลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี่ สวัสดีครับ